สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เพียนชวนมาเดินออกกำลังกายอีกแล้วนะคะ ก่อนเข้างานค่ะ วันนี้เพียนชวนมาเดินที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเพียนจะบอกว่าที่ไหน ดอกไม้สวยไหมคะทุกคน เพียนน่ะชอบบรรยากาศหน้าร้อนมากเลย วันนี้ก็ถือว่าอากาศดีนะคะทุกคน เดินมาทางนี้ด้วยกันเลยค่ะ นี่ค่ะเป็นทางเข้าของสวนสาธารณะที่นี่นะคะ สวนสาธารณะแห่งนี้ อยู่ในฮาร์ตลีพูลประเทศอังกฤษนะคะทุกคน นี่เป็นทางเข้าค่ะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยค่ะทุกคน ตามมาเลยค่ะ ทางเข้าเขาจะเน้นให้กว้างแล้วก็มีต้นไม้นั่งพักผ่อนนะคะทุกคนร่มรื่นมากเลยค่ะ ทุกคนว่าไหม ยิ่งอากาศร้อนๆนะ นั่งนี่อยากจะหลับเลยแหละ <laughs> นี่ค่ะ บอกว่า Burn Valley Garden ค่ะทุกคน เป็นชื่อของเขานะคะ สวนสาธารณะแห่งนี้เขาเปิดให้ใช้ตอนคริสตศักราช 1898 ค่ะทุกคน หรือ 126 ปีที่แล้วค่ะทุกคน ดูสิคะ สวยไหมเอ่ย เวลาเราเหนื่อยๆเครียดๆ นอกจากเราไปนั่งมองทะเลใช่ไหมคะ เพ็ญก็จะชอบเดินมาสวนสาธารณะค่ะ เพราะจะมีต้นไม้สีเขียวๆ มีความร่มรื่น ทำให้จิตใจเราเย็นสบายค่ะ ยิ่งช่วงนี้เป็นหน้าร้อนใช่ไหมคะ เวลาเดินเข้ามาค่ะ เย็นสบายเลยค่ะคราวนี้ อยากจะเอาเสื่อมาปูนอนมากเลยค่ะทุกคน <laughs> เพื่อนๆดูสิคะ เนี่ยต้นไม้มีแต่ต้นสูงๆค่ะ เพนไม่แน่ใจว่าเขาจะปลูกมากี่ปีแล้ว นึกไม่ออกจริงๆเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาเดินทางนี้ต่อกันเลยค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ เวลาเขาปลูกต้นไม้เขาเหมือนมีการวางแผนนะทุกคน เขาจะทำแบบทางเดิน มันสวยอะทุกคน แถมเวลาเดินรู้สึกสะดวกสบายค่ะทุกคน ไม่ได้น่ากลัวไม่ต้องกลัวงูกลัวอะไรเลย มันสะอาดสะอ้านค่ะทุกคน ดูร่มรื่นดีมากค่ะ เพียนเนี่ย สุขใจสุดๆเลย แต่ก็เริ่มเหนื่อยแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวเราก็เดินชมวิวไปเรื่อยๆเนาะ ตรงนี้เขาเป็นสวนสาธารณะให้เด็กเล่นนะทุกคน ดูคลองน้ำค่ะทุกคน เนี่ยมองแล้วคิดถึงน้ำตกเมืองไทยมากเลยทุกคน <laughs> แต่อันนี้เขาเรียกว่าน้ำตกน้อยๆ <laughs> มาเดินแบบนี้ก็ดีอย่างนะคะทุกคน เวลาเรามีอะไรที่ต้องเครียดที่ต้องคิดใช่ไหมคะทุกคน มันก็จะทำให้สมองโล่งๆไปค่ะ เราก็จะเดินเพลินๆอย่างเงี้ยค่ะ บางครั้งค่ะ ถ้าตอนเพียนมีปัญหาหรือมีเรื่องให้ต้องคิดนะคะ เพียนก็จะเดินมาอย่างเงี้ยค่ะ เดินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย พอเหนื่อยแล้วเพียนก็กลับบ้าน หากินอะไรอร่อยๆ แล้วก็นอนค่ะทุกคน เนี่ยเป็นความสุขของเพียน <laughs> เนี่ยคุยไปคุยมานะคะ เพียนเดินมาไกลมากแล้วนะคะทุกคนเนี่ย ทุกคนเห็นอะไรไหมคะ เหมือนบึงบัวเลยค่ะทุกคน ว้าว ถึงตรงนี้เพียนก็จะขอหยุดคลิปนี้ไว้ก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันค่ะ อย่าลืมกด follow ด้วยนะคะ เพื่อเราจะได้เจอกันในคลิปต่อๆไปค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน